ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลสัญญาณใจของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันทรงคุณค่าหาประมาณไม่ได้ บัดนี้ ข้าพเจ้าจะสวดประกาศพระปริตร ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงรับรู้รับทราบสัญญาณข้าพเจ้าในเวลานี้ด้วยเถิด ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สาม ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โทษอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ จงอดโทษ จงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวมในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ต่อไป ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้อำนาจพระปริตรที่ข้าพเจ้าได้สวดประกาศนี้ มีฤทธิ์ มีอานุภาพ กั้นกระแสแห่งอกุศลวิบาก ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้รับความเดือดร้อนอยู่ในเวลานี้ และจงเปิดทางให้กุศลวิบากนำผลมาแก้ไขอาการเจ็บป่วย หรือผีปีศาจก่อกวนในตัว ให้ข้าพเจ้ากลับมาเป็นปกติด้วยเถิด